It is Spartan ข้ามันไปไหนละไปไหนละไอ้ โอเคครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับผมก้อง Attempt Z นะครับผมนะกับเกม Free Fire มาแล้วนะครับผมนะพอดีว่าใน Lucky Royale เนี่ยมันเป็นไอ้เจ้าชุด Guardian อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะคล้ายๆ Gladiator นะครับแต่ก็ดูดีๆก็เบื่อสปาร์ตัน <laughs> พอดีวันนี้นอตตี้กับต้อมมาเล่นบ้านนะครับผมเนี่ยเราก็จะรวมพลังการใส่ชุดนี้นะฮะให้เหมือนขุนศึกพันสถานโลก <laughs> เขามีแต่สามร้อยใช่ไหมขุนศึกพันสถานโลกแต่เราจะไปสามคนขุนศึกพันสถานโลกเหมือนกัน <laughs> นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเนี่ยไปลุย let's go โอเคนะครับผมเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับสามทหารเสือ <laughs> นะครับเป็นสามทหารจากสปาร์ตันเดี๋ยวเราจะลงโรงสีเลยละกันนะครับผมเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมสัมภาระและก็เสบียงเพื่อที่จะออกรบเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสปาร์ตันนี่มัน <laughs> มุมนี้ดีมากเลยเนาะแต่ว่าอย่าดูนานเดี๋ยวไปตากุ้งยิงนะ <laughs> โอเค นะฮะตอนนี้สามนักรบของเรานะฮะมีสุริยานะครับสุริยาทีเอ็นและก็บักคำน้อยนะครับมีคนปะเนี่ยโอเค ไปมีดาบด้วยตรงนี้เดี๋ยวเราจะถือดาบไล่ฟันมันดีไหมเพื่อนๆน่าจะโอเคนะตอนนี้มี เอ็ม หกสิบ นะฮะปืนแรมโบ้ นะครับผมโอ้โหวิ่งตามตูดอีตอมนี่ไม่เคยจะได้ปืนดีๆเลย <laughs> นะครับมีคนไหมเนี่ยทำไมมันเงียบกริบเลย ตอนนี้มีเกราะนะครับมีเกราะที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย นะฮะนักรบที่ดีก็ต้องเหมาะกับเกราะที่ดีแน่บวกสามสีด้วยสวยเด นะครับแต่เกลียดดาบตรงที่มันเป็นปลา น่าจะเปลี่ยนให้มันเป็นดาบดีๆซะหน่อยนะครับผมโอเคทำไมมันวังเวงแย่งเน่ โหกระเป๋ากระเป๋าเลเวลสองแล้วก็เกราะเลเวลสองเด้มีเลเวลสามด้วยถ้ามีเลเวลสามด้วยจะดีกว่านี้นะ นะครับผม โอเค ยากระสุน ว้าวของโคตรฟูเลย <laughs> ไปกันเถอะไปกันต่อไม่รอแล้วนะตรงนี้มีรถเดี๋ยวเราจะขี่ รถจิ๊บไปมีม้าไหม มีม้าให้ขี่ไหมเนี่ยถ้ามีม้านี่โคตรเท่เลยนะ นะครับมาแล้วทุกคนขึ้นรถเราจะไปบุกกับข้าศึกไปไปตะลุยเปอร์เซียกันโอ้ย รอดไปเนี่ย ลงมานี่ก็เจ็บแล้วเนี่ย เราจะไปถล่มเปอร์เซียกันนะฮะในเมื่อมันยกทัพมาประมาณหนึ่งแสนคนเราสามคนก็จะต้านเอาไว้ให้ได้ นะครับไอ้มอไซค์ มีมอไซค์อยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอเคยังไปได้ยังไปได้อยู่ไหนว่ามอไซค์นี่เมื่อกี้มันอยู่ทางไหนทางซ้ายใช่ไหม พร้อมหรือยังขุนศึกสุริยาแล้วก็ขุนศึกหำน้อย แม่มอไซค์มันจอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสวยให้มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านบวกเลยฟันมันไอ้ไอ้ไอ้ <laughs> โคตรเถื่อนเลย <laughs> โอเคมันมีอะไรบ้างแต่ของเราก็ไม่จำเป็นนะฮะมีแค่ดาบอันเดียวก็พอแล้วสำหรับขุนศึกอย่างเรา ไป ขึ้นรถ แล้วบักคำน้อย สีด้วย อ้าว ก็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 ไปคนละคันอีตั้มเลยแล้วแม่ไปเพื่อนไป เอ้า <laughs> ขี่มาจนทำไม รถยกล้อ ไปไปหาศัตรู ไอ้เหล่าทัพเปอร์เซียนี่มันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูฝาดไปป่ะวะมันได้ยินเสียงปืนแล้วตรงนี้มีที่อัพเกราะนะฮะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ชื่อปั๊บ <laughs> ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะฮะ นี่เกาะสามแล้วเป็นอะไรที่เดือดมากเลยนะคือแบบเออ มาเร็วไป go go แต่ทำไมมันไม่มีคนวะเนี่ยคนมันไปไหนเบิร์ดโหฟาร์มมาตั้งนานนี่เพิ่งได้ฆ่าตัวเดียวเอง ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเงียบกริบเลยสวัสดี พิกเซียไม่ใช่เปอร์เซีย <laughs> พูดอะไรของตูวะเนี่ย เมืองนี้นี่เป็นเมืองที่แสนสงบมานานนะฮะ เราจะมาบุกตีเมืองนี้ไอ้มีเสียงปืนทักทายได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ตั้มได้ยินเสียงปืนบ่ได้มันต้องลงแล้วไหนมาเมื่อกี้นี่มันยิงอยู่แถวๆนี้ไปลงก่อนแล้วกันเราต้องตีวงล้อมจังหวะนี้ดาวอ่ะดาวแล้วเหรอทำไมมันดาวเร็วจัง เออไม่มันเลยเฮ้ยเสียงเสียงอีกเสียงหนึ่งข้างล่าง หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้า go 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 บุกมันไอ้ข้างหน้าก็มีข้างหน้าหรือว่ามันอยู่ข้างในบ้านวะไหนวะ ไหนมันอยู่ไหนเมื่อกี้นี่มันยิงอยู่ทางไหน ฮัลโหล นี่ไงเจอแล้วฆ่ามันฆ่ามันไอ้นี่ ดาวไปแล้วลุมลุมสกรรมลุมสกรรม <laughs> ลุมสกรรม <laughs> ทำไมมันเถื่อนจังวะ นี่แหละนี่คือสปาร์ตา โอเค เก็บไปคนละศพสองศพแต่ตูยังศูนย์ศพอยู่เลยตอนนี้เหลือสิบแปดตัวแล้วแหละทำไมมันเร็วจังวะคือจะได้ฆ่าใครไปเนี่ยบุกอย่างเดียวไม่ต้องกงต้องเก็บหรอกของอ่ะ ไม่จำเป็นเก็บแต่เกาะก็พอเกาะกับมีดนะครับแล้วตะกันขึ้นรถแล้วตามไปไปถล่มกันต่อ อ่า ทำไมรถมันเป็นฟักทองวะ อันนี้คือรถสปาร์ตันใช่ไหมเนี่ย ไปเลยนำทีมไปเลยไอ้บักคำน้อยโดนแล้วยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไงยังไงชน <laughs> เอาแล้วมันไม่ตายโอ้มีซ้ำด้วยแม่มันจะวิ่งมาฟันซะหน่อย แหมไม่ได้ฟันเลยโอ้รีบไปไหนเนี่ยโอเคปั๊มยาเลยทุกคนเตรียมพร้อมบุกต่อตรงนี้มี airdrop ครับแต่ว่าไม่จำเป็นสำหรับเรานะฮะแล้วก็วิ่งท่ามกลาง red zone จะไปโดน red zone ถล่มหัวหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว ระแวงไม่กล้าขึ้นรถเลยถ้าขึ้นรถนี่โดน red zone นี่คือร่วงอย่างเดียวเลยเนี่ยตายเลยนะไม่มีโอกาสได้ down นะฮะ เดี๋ยวรอ red zone หมดก่อนเดี๋ยวขึ้นรถโอเคหมดแล้วไปไอ้มีคนยิง มีคนยิงสุริยายังไงยังไงมันแอบหลังต้นไม้ตรงนี้ ต้อง ลงแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงไฟเปล่าไฟเปล่าไฟเปล่าอ่ะ ไฟเปล่าไอ้ <laughs> This is Spartan <laughs> เป็นยังไงน้องเฮีย ของก็ดีนะอุ้ยเกาะสี่ด้วยคือแบบเออแบบเออแบบเออแบบดีอ่ะ <laughs> มีมาเต้นไก่มาเต้นโยกใส่ด้วย ไปครับ ไปกันต่อ หาศัตรูกันต่อต้องมาขึ้นรถเร็วเร็วๆรถ มันเบรกไว้อยู่เออใช้หินนี่แหละเป็นเบรกเฮ้ยคนปะน่ะ ข้างหน้าน่ะคนคนกำลังขึ้นรถจังหวะนี้ยังไงยิงก่อนยิงก่อนไม่หนีไม่ให้หนีไม่หนียิงมันก่อน ยังไงตรงไหนตรงไหนดาวตรงไหนดาวโอเคดาวทั้งสองแล้วใช่ไหมขึ้นรถไปแล้วโตไปแล้วไปแล้วลุมสกรรมมัน รุมสกรรมมัน This is Spartan เอาดาวแล้วตัวนี้ตัวนี้ยังดาวอยู่เลยแล้วเพื่อนมันไปไหนวะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ <laughs> ตีตืดแมน โอเคเหลือสิบเอ็ดตัวสุดท้ายโอ๊ยตกใจหมดเลย มาเลยคนละคันไปเลย โหแล้ว red zone ด้วย red zone แล้วตอนนั้นมีรถจิ๊บนะฮะเดี๋ยวหลบ red หลบ red zone ก่อน เฮ้ยรถเสียงรถใครมีรถเหรอตั้มเราต้องตามไหนวะข้างบนข้างบนตามมันขึ้นไปตามมันขึ้นไปเลยมันไปทางไหนโอ้รถมันแรงด้วยดิรถมันแรงแป๊บหนึ่งต้องไล่ต้องไล่ต้องเอารถแรงไปไล่มา <laughs> นี่คือรถแห่งสปาร์ตันไอ้ขบวนมันยิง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 ต้อมว่ะมันยิงต้อมว่ะจังหวะนี้ยังไงอ้อมก่อนอ้อมก่อนต้อมพันยาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอ้อมให้ไอ้มันขึ้นรถแล้ว มันขึ้นรถแล้วนัตตี้ไล่มันเลยนัตตี้มันขี่รถอะไรวะมันไล่ได้นะ ไอ้ยิงเลยทุกคนระดมยิงมันรถมันแตกรถมันแตกยิงมันกลับไป ไปเลยบุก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 ขึ้นรถก่อนไปแล้วตั้มตั้มขึ้น <laughs> ขึ้นรถเว้ยโอเคนี่บุกมัน ให้มันรู้ถึงความป่าเถื่อนของสปาร์ตันไหนว่าเมื่อกี้นี้ไปทางไหนนัตเต้ ข้างล่างนัตตี้วิ่งบอกว่าอยู่ข้างล่างนะครับไหนวะแป๊บหนึ่งรถ รถสปาร์ตันทำไมมันเต่าอีก <laughs> เต่ามากเลยเอ้ยนี่ไงนี่ไงทางไหนวะ ไหนวะโอ้ยรถมันดิฟไปเลยบวกเลย เห็นละข้างกำแพงกำแพงกำแพงบวกมันโลด This is Spartan ฆ่ามันไปไหนละไปไหนละไอ้ รู้หรือยังถึงความป่าเถื่อนของสปาร์ตันล่ะฮะโอเค สีด้วยสวยดี ฝีที่ดีคือฝีที่ตูดพูดอะไรของตูอีกแล้ว ให้มีเรดาร์มีบอกว่ามีสองคนกำลังวิ่งมายังไงจังหวะนี้ยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อนดาวไปหนึ่งอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาเป็นสามยังไงยังไงดาวไปสอง This is Spartan บุกเข้าไปเลยสองตัวดาวแล้วเหลืออีกสองตัวถล่มมันถล่มมันรอดไหนวะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะตัวหนึ่งไหนนี่ไงต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้านัตตี้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มันไม่ได้มันไม่โดนมันไม่โดนยังไงยังไงเอาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกซองไอ้มันนอนนอนทำไมไอ้มันขาดมันขาดโอเคนัตตี้บวกมาไอ้เจ็ดเก้ายิงมันโอเคสีด้วยสวยเลย <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างพลังแห่งสปาร์ตันโอเคแต่ก่อนอื่นต้องปั๊มยาก่อนนะสปาร์ตันก็เจ็บเป็นนะให้ละเมอีกจุดหนึ่งนะฮะด้านล่างหน้าบ้านนะครับไปรอด ไอ้อะไรใครยิงยิงใครมีคนมาทางด้านหลังบ้านหลังบ้านเอลตับหลังบ้านเอลหลังบ้านเอลบุกมายังไง บุกมาเลยเอามีดตีมา <laughs> This is Spartan ฆ่าบอลแล้วก็บนมันมียิงกันต้องรีบจัดการตัวนี้ลุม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 แล้วทำไมต้องตีกระทะด้วยวะเนี่ยอ๋อ <laughs> เกาะมันแข็งแกร่งมากเลยนะฮะโอเคข้างบนที่มียิงกันไหน เมื่อกี้ใครยิงกันเหลือแค่สองตัวแล้ว นี่คุณผู้ชมไอ้ใครยิงมันยิงสุริยาอย่างนี้ต้องสวนโอ้ตายเลยชิบหายเดี๋ยวตัวเดียวแล้ว <laughs> ตัวเดียวแบบนี้ชอบมากเลยนะ ไหนเอ่ย ไหน ไอ้นี่ไงยิงมันยิงแล้วมันยิงมาแล้วทางด้านซ้ายมาแล้วพวกเราถล่มบอลถล่มมันโลดถล่มมันเลย ฆ่ามัน เพื่อเมืองสปาร์ตันถล่มเปอร์เซียให้ยับ <laughs> This is Spartan ไปไหนละ ฆ่ามันไอ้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  <laughs> โคตรป่าเถื่อนเลยแต่ละคน <laughs> โอเคครับผมเนี่ยก็สนุกสนานกันไปเนาะนะครับผมนะฮะกับการ ใส่ชุดสปาร์ตันนะฮะจริงๆมันไม่ได้ชื่อสปาร์ตันแต่มันชื่อการเดียนอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเท่เลยนะครับเนี่ยหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปต่างๆนะครับนะฮะใครอยากดู Live สดก็ตามไปที่แฟนเพจ Facebook นะฮะใครอยากติดตามเรื่องราวข่าวสารก็ตามไปที่ ไอ จี ได้เลยนะครับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า